โอ้ยสวัสดีค่ะ
I have a cup.
สวัสดีค่ะ เจอกันแล้วค่ะ สาวอุดรคนไกลบ้านค่ะ มื้อนี้เฮาได้เมนูอีสานแท้ๆ That's fine อ๋อโอเค เพิ่นว่าพยายามมาเห็นเพิ่นที่หนอโอ้เด้ยมื้อนี้เฮาได้ตำบักหุ่งค่ะตำบักหุ่งใส่บักกอกน้ำแดงปื้อปื้อค่ะของไอ้ตือได้ตำอะไรเฮียเฮียคอยดีหัวควรเจอยังคะอันนี้ตำลาวค่ะ เพิ่นบอกว่าพี่น้องอย่าใส่อย่าใส่อันปลาแดกให้ข่อยเด้อปลาเหม็นๆน่ะน้ำเหม็นๆอย่าใส่ให้ข่อยเด้อหนูได้ปลาทับทิมค่ะ ตาเขาแบบใสเลยเต็มมาสองตัว ตัวเดียวยามบะอิ่มได้ซื้อเอ่อซื้อมาสองตัวสองคนก็ไอ้เจมกิน เครื่องเคียงค่ะหนูก็จะมีกระเทียมแล้วก็จะมีหอมแดงค่ะ แล้วก็จะมีผักเนาะตื่นเนาะโอ้ยเฮียเฮียเฮียผักโอ้หลายคักเฮียน้ำย่อยเป็นทางย่อยยำยางค่ะ เสร็จแล้วโอ้ยฟังมาทางนี้ละ
Dripping.
I know ข้าวปุ้น
Yeah, dripping more.
เออข้าวปุ้นค่ะ almost อ่ะ อันนี้ของไอ้ตือ
Is that for fish sauce?
yeah เจ้าเฮ็ดความเด้อ
Seafood sauce.
เจ้าเฮ็ดความเด้อตือโอเค กินได้ค่ะ ขออนุญาตเปิดปลาก่อน
Okay.
It's getting warm in here.
What do you mean?
It's getting warm. I feel warm.
In the house?
อืม
Mm, I don't know.
โอ้โหเนื้อปลาสีสดแห้งค่ะ
Mm.
Yummy, right?
Look like butter.
Yeah, fatty. ถ้าถ้าปลาสดเนี่ย มันจะออกรสชาติหวานๆเนาะคอยจะกินพุ่งไม่ได้ I like the stomach. I like the belly. It's fat. อุ้ย อันนี้เนื้อกันแบบแน่นค่ะ เปิดสองตัวโหลด อันนี้ปลาทับทิมไม่เนาะโตเขาจะแบบออกท้องๆนิดนึง ปลานิ่นเขาจะตัวแหล่ๆเอาว่างไว้ก่อน
Hmm, you have a plate over there.
เออ มันไก่โหเขายืมมาถึงพุ่งขอยไง
Is that your plate?
พุ่งไง พุ่งไงติดอ้าว
The dog like it.
I like it too. You want noodles too?
Mm-hmm. Try to get the bone out.
เฮ็ดเป็นบ่น้อเป็นเคยไทยก็ต้องเฮ็ดให้มันเป็นได้ เออตำไทยให้ไอ้ตือ
Hmm?
เดี๋ยวข้อยเอาข้าวปุ้นข้อยให้เจ้าก่อนก็ได้
That's what you said.
อื แล้วก็ นั่งโมมักผักสะระแหน่ค่ะ
I put some of this in there too.
อะไรเงี้ยอย่างก่อน
Hmm?
นี่เด้ That's what for you. And get pizza garlic and also like add some red onion. Then you want that one or that one? Try this one first. Beep, beep, beep. <laughs> อีหยังอีหยังของยูคะ แผนแผนวางแผนสิพากันไปเลี้ยงปลา เพิ่นว่าข่อยอยากเลี้ยงกุ้งพร้อมว่าซั่น
Make a sandwich.
โอ้ฉันจะแซ่บแห้งนี่ ตำบักหุ่งก็แซ่บแห้ง อืม แบบนัวค่ะ ใส่กระเทียม กินคนละตัวเนาะ เนื้อปลาค่ะหนูปลาเขาตาใสแห้งหนูก็เลยซื้อมาเพื่อจะเป็นตะหวานแห้ง เนื้อไก่พวกน้ำมือนี่ นั่งตุบ่ค่อยอันนั้นบันได ผักสะระแหน่หลายๆหอมป้อมอืมแผสาบานเฮา ปีนี้สงกรานต์เนาะค่ะ สงกรานต์คือสิแบบ บ่ม่วนปานใด กินข้ามไงแท้ล่ะโอ้ลืมมาใส่เข้าไปแล้ว เพราะว่าแบบสถานการณ์บ่ค่อยโอเค มา พัว ใช่บ่ตือกึก โอ้ตือมันคำใหญ่เกินไปคอยกินบ่ได้ คำใหญ่เกินไปค่ะ
Corona. Gotta have lime in it though, right?
อืม จับบ่ อืม
Hmm?
อืม
Hmm?
แล้วไปอีกแล้ว
Hmm?
Can you reach it?
One fine.
Yeah, better. อืม ตำบักหุ่งแซ่บนี่ ใส่หมักสตอนะ
Sabu. Look, I got head in my lap. Sabu, what are you doing?
กินทุกมื้อได้แม่นตำบักหุ่งอยู่แล้วค่ะ
Where you get the sauce, honey?
เลยอะ
So far.
อืม I think it's quick and easy. เจมส์ถามว่าอืมเอาซอสมาจะใส่ ซอสหนูซื้อมาจากร้านไทยมันเป็นซอสซีฟู้ดค่ะ ที่เขาอ่ะ ทำเป็นแล้ว ร้านแบงคอกห้าสิบสี่
Hmm.
เดี๋ยวหนูเอามาเติมผงชูรสเอา คือสีนัวนะ
What?
อย่าง อุ้ยปลานี่หวานแห้ง ลูกบักซะบัว
You get my pants dirty.
อืม บักซะบัวมาเฝาพอ อยากกินน้ำพอ คนละเดือนทักษะเนี่ยมาถึงตือเจ้าแขนยาวจะเหลือเด้อท่าน ตำใส่บกกอกน้ำแหละปื้อๆค่ะแซ่บค่ะ ใส่มักสตอ โอ้ผักขามีมือหนาเขาเอาเนาะ อืม หนูลืม ขาดยังบัดติ ขาดอัน ค่ะอืมหัวขิงไข่ I forgot something. Lemongrass. It's so good.
What do you mean lemongrass? You forgot.
Like a slice piece of lemongrass. Add on it. So good. Tastes a lot better. They give you a flavor, you know. As you add all kind of herb in there, it give you flavor and it's good for the health. กินน้ำได้ขี้มูกอะไรขี้มูกสาวอุดรนี่แหละค่ะ เพิ่นว่าคือบ่ไปสั่งออกเนี่ย ไปสั่งบ่ได้ สั่งแล้วมันก็ออกมาคือเก่า Belle, I need a paper towel. Thanks. แพนสิกลับไปเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาปลูกผัก อยู่เมืองไทย อะไรคะนั่งอยู่
Hmm?
นั่งอยู่
None
ไม่อยากจะขึ้นงามแถวอย่างเดียว
You love me? None you?
โคตรใส่ตัว
I don't know where to start.
แต่ว่าจะเมาปะเนี่ยเอานี่หนูบ่รู้นะคะในแบบมือนี้ถ้าหานาแบบ อ่า นั่งมานั่งกินข้าวนำก็จะกินข้าวไปก็จะบอกไปเล็กน้อยค่ะว่าผู้ใดที่แบบว่าก็บ่กินให้อิ่มก็เขาบอกอะขอบอกนิดนึงนะคะ แบบเจ๊เป็นแบบมันบ่น่าเบื่อเนาะอาจจะบอกนิดนึงกินไปว่าไปคำมันเนี่ยหนูมีความรู้สึกว่า หนูอ่ะบ่เคยคบแฟนคนไทยหรอก แต่หมายถึงว่า หนูแค่รู้สึกว่าแบบคบอ่าฝรั่งเขาเจ้าจะมีความรู้สึกว่า อ่า แสดงออกหลายกว่าคนไทยอะค่ะ เอ่อถ้าว่าหักเนี่ยเขาเจ้าจะแบบบ่บ่บ่เขินบ่อายประมาณเนี้ยค่ะ ประมาณนี้ฮักก็คือ ถ้าฮักนี่ก็ก็บอกค่ะ ประมาณสินะ หนูมีความรู้สึกว่าเขาชัดเจนกว่าประมาณนี้เนี่ย เขาเอิ้นว่าไงเออชัดเจนอ่ะถึกละ บ่อายที่จะบอก เออเออประมาณบ่อายที่จะบอกค่ะ คนไทยยังมีกับแบบ ต้องแสดงออกอะไรอย่างงี้ประมาณประมาณแบบว่าแบบบ่ต้องจำเป็นต้องบอก แสดงออกกับพ่ออย่างเงี้ย อันเนี้ยถึงแบบแสดงออกแล้วก็บอกพร้อม อืม Good. If you if you say not good, then you better stop.
Really? Your mouth's dirty.
Where?
Ew.
Where here? Oh, I got it. What are you looking for, babe?
Meat.
Flip? Huh?
Flip or take it from the
Let me do it. Hey there. Ah,
Mm.
take it. It's still got a lot of meat over there. น้ำจิ้มแซ่บค่ะ ถ้าผู้ใดเกิดอยู่อยู่ร้านแถวบ้านหนูอ่ะ อุ้ยขวดจังไหนล่ะเนาะ ลืมแล้วหนูทิ้งขยะไปแล้วเหมือนพอดีเลย ทิ้งขยะไปละเหมือนพอดีมือนี้มือสุดท้ายแซ่บอยู่ค่ะ เป็นครั้งแรกที่ซื้อมากิน แต่ว่าจำขวดได้อยู่ดอก มันมีอยู่สองแบรนด์ ขวดสีส้มๆเนี่ยจักหน่อย แบบว่าเฮาบ่ต้องตำอีกนะแซ่บเลย เติมผงชูรสนิดหน่อย ผู้ใดต้องการความนัวเพิ่มเติม โอ้ย เนาะ
Mm, I'm good.
ฮะ
I'm good. <clears throat>
เลี้ยงง่ายค่ะ เรื่องมันหนูเลี้ยงง่าย มือก่อน หนูเห็นยังเหรอ มันเกิดอะไรยังเหรอ อ๋อ แกงน้ำไม่สมอาทิตย์ก่อน เมนว่าแต่เพิ่นว่ะ ของแสบนะเฮ้อ Okay, baby. I'm gonna say goodbye. I'm gonna end the clip video because um it's over in sixteen minutes. It's kind of too long for this video.
Oh, okay.
Normally I not let it go that far. โอเคค่ะหนู สาวอุดรคนไกลบ้านค่ะเนี่ยกับพี่เจมส์ค่ะ ลาไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ว้าย